โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานนอกสถานที่แบบเท่ๆแจ่มๆกันอีกหนึ่งลำ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ประเทศพัทยา นี่เลย ติดตั้งชุดกล่องท้ายและอุปกรณ์ไฟสปอตไลท์นะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ ชุด แร็คท้าย แล้วก็อุปกรณ์นะครับให้กับเจ้า Forza 350 คันใหม่แบบกริบกริบ นี่เลย หนุ่มใหญ่ชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ เลือกใช้ Spotlight KD70 Road Glide ตัวท็อป นะครับ แกมี Crash Bar อยู่แล้ว นี่เลย ครับ แล้วก็แน่นอนที่ถือว่าแจ่มแล้วก็เจ๋ง คือชุดกล่องท้าย นี่ครับ ชุดกล่องท้ายชุดนี้นะครับ มีรหัส ก็คือ GIVI V56 นี่ GIVI V56 ชื่ออย่างเป็นทางการของเขาก็คือ MAXIA 4อย่างที่เราเคยทราบกันดีว่าเขามี MAXIA 5 ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่า MAXIA 4 เนี่ยก็ถือว่ายังถือว่าเป็น ชุดกล่องท้ายที่อยู่ในระดับท็อป นี่ดูเต็มๆลำก่อน นี่เลย ความพิเศษของเขาก่อนนะครับสำหรับชุดกล่องท้าย MAXIA 4 เนี่ยนะครับ ตัวกล่อง นะครับก็จะเป็น เรียกว่ามีทับทิมที่อลังการเลยนะครับ ตัวทับทิมของเขาเนี่ยจะเป็นทับทิมลักษณะ ชิ้นบนที่ฝา แล้วก็จะมีติ่งนิดนึง นะครับ ดีไซน์แบบออกมาแบบเท่ๆเลยนะครับ อยู่ที่บริเวณตัว body ของตัวกล่องนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นความพิเศษก็คือตัวนี้เนี่ย คือ MAXIA 4 จะมี 2 ซีรีส์ด้วยกันนะครับ จะมีซีรีส์แบบ ฝาครอบชิ้นนี้จะเรียกว่าเป็นฝาอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นฝาแบบพลาสติกสีดำแต่พิมพ์ลาย Kevlar เข้ามา นี่ครับ ตัวนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะ ชิ้นนี้ฝาครอบ นะครับ อ้าวอ่ะพี่ฝั่งฟ้าตากล้อง VIP ของเราวันนี้ นี่ถือนะครับ โอเค เดี๋ยวทักทายพี่ฝั่งฟ้าก่อน <laughs> โอเค พี่ฝั่งฟ้า วันนี้ครอบครัวมาช่วยกันทำมาหากินฝั่งฝันอยู่ไหนเนี่ยฝั่งฝัน โอเค อ้าว ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาเลยนะครับ ถือกล้อง โอเคนะครับ ชุดกล่องตัวนี้นะครับ ติดตั้งเบาะพิงให้เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวจะช้านะ walk slowly นะครับ ติดตั้งเบาะพิงให้เรียบร้อย เบาะพิงของตัว MAXIA 4 เนี่ยเขาจะเป็นเบาะพิงแบบเบาะนั่งนะครับ แบบเบาะนั่ง อ่ะมีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งมาแล้ว ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย เอ๊ะทักทายสวัสดีค่ะก่อนปะปันสวัสดีค่ะก่อนคือจ้าวันนี้ครอบครัวมาช่วยกันทำมาหากินนะครับ ตัว เบาะพิงนะครับ จะเป็นเบาะพิงแบบผ้าหุ้มนะครับ ตัวฟองน้ำนะครับจะไม่เหมือนกับเบาะพิงที่ติดปี๊บนะเบาะพิงที่ติดปี๊บเนี่ยจะเป็นยางซิลิโคนนะครับนี่จะนุ่มกว่านะครับมีชิ้นเดียวนะสำหรับตัว Maxia 4 เบาะพิงจะเป็นแค่ชิ้นเดียวแบบนี้จะไม่เหมือนกับ Maxia 5 นะครับผมตัว body เรียกว่ากว้าง เรียกว่ากว้างเลยนะครับสิ่งสำคัญก็คือเขามีชุดไฟสปอตไลท์ชุดไฟเบรก ชุดไฟเบรกเนี่ยเขาจะมีตรงรุ่นของเขา นะครับเป็น LED ตรงรุ่น นะครับแสงก็จะออกมาตามช่องตามรูตรงนี้นะครับทั้งสองข้างเดี๋ยวเราดูไฟกันอีกทีหนึ่งนะครับ กุญแจจะให้มา2ดอกนะครับกุญแจจะให้มา2ดอกใช้แค่ดอกเดียว นะครับใช้แค่ดอกเดียวเลยปึ๊บ ไขกุญแจครับ ปลดล็อก นะครับ เวลาที่เรา ปลดล็อกปึ๊บ ตัวมือจับจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเลย นะครับดูอีกทีนะไข ปึ๊บนี่ฮะมือจับขึ้นมาอัตโนมัตินะครับแล้วตรงนี้เขาจะมีปุ่มให้เรากดเพื่อที่จะเปิดฝา นะครับกดปุ่มตรงนี้ปึ๊บนี่ฮะหรือนะครับเราเปิดฝาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะกดปุ่มตรงนี้ก็ได้เพื่อที่จะเปิดฝา ได้เหมือนกันนะครับเปิดฝาครับนี่ นะครับตัว Maxia 4 นะครับจะให้สายรั้งฝามาสองข้างแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวต้องแจ้งก่อนนะว่า ในส่วนของตัวเบาะพิงจำเป็นที่จะต้องเจาะรู2รูแบบนี้นะครับแต่ตัว GIVI เขาจะ mark ตำแหน่งไว้ให้แล้วนะนี่ฮะ โอเคสำหรับ GIVI Maxia 4 เนี่ย ความจุ 56 ลิตร สามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกวางแบบธรรมดาธรรมดาเลย2ใบนะครับวางแบบนี้นี่ฮะธรรมดาเลยหมวกกันน็อกตัวนี้เป็นหมวกกันน็อกแบบมีคางนี่ครับใส่วางได้สบายๆเลย ในตัวกล่องนะครับทาง GIVI จะให้มาแผ่นรองการกระแทกนี้ให้มาด้วยเลย นี่ครับ วางไว้ให้เสร็จปุ๊บ โอเคสำหรับใบนี้นะครับอย่างที่เราบอกว่าทำการเจาะแล้วก็วางตำแหน่งของตัว contact สำหรับไฟเบรกนี่ฮะเจาะมาให้เรียบร้อยแล้วก็บริเวณนี้ สายรัดกันกระแทกให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยแบบนี้ โอเคนะครับปึ๊บปิดฝาครับ ล็อกทันทีนะครับแล้วก็ล็อกดึงออกกรณีที่เราต้องการเอาตัวกล่องออกจากตัวรถนะครับก็ทำง่ายๆครับไขกุญแจแล้วก็กดปุ่มล่างแต่ก่อนที่เราจะดึงออกมานะครับแน่นอนที่สุดว่าเราอยากที่จะจับมันก่อนนะครับแล้วก็เอามือข้างหนึ่งนะครับมือข้างหนึ่งจับไปที่ตัวฝาอย่างนี้อีกข้างหนึ่งก็ดันตัวกล่อง ปึ๊บ ผมแนะนำให้ใช้อุ้งมือก่อนนะแรกๆนะครับเพราะมันอาจจะค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับยกนิดเดียวยกนิดเดียวอย่ายกเสยแบบนี้นะครับห้ามยกเสยยกนิดเดียวแล้วดึงถอยหลังปึ๊บ เราต้องจำไว้นิดนึงว่าเรามีน้ำหนักนะครับ เมื่อกี้ใส่หมวกกันน็อกไว้หนึ่งใบ สามารถที่เป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้ได้เลย นะครับ โอเค ที่ตัวฝา นะครับตัวที่ตัวถาดตัวนี้นะครับ เราจัดการเลือกใช้เป็นถาด M7 ให้คันนี้โดยเฉพาะนะครับ GIVI M7 ทำไมเราถึงเรียก GIVI M7 ให้คันนี้นะครับ ข้อที่ 1 เลยคือดีไซน์นะครับ ดีไซน์เขาจะสวยกว่าถาด พลาสติก ถาดพลาสติก monokey กว่าทุกรุ่นเลย M7 สวยสุดนะ เราเลือกมาให้นะครับ ตัวถาด M7 จะไปวางอยู่บน rack อลูมิเนียม CNC ของ GTR สวยๆ แบบนี้งานเนียบๆเลยนะครับ แต่การที่เราจะเอาถาด M7 ไปวางอยู่บน rack อลูมิเนียม CNC ตัวนี้ ต้องอาศัยชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้นเราเรียกว่า plate adapter คือชิ้นนี้ plate adapter ฟ้า no need to be close <laughs> too close <laughs> โอเค วางแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราอยู่เฉยๆนะครับทางแต่โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาตัว rack นะครับ วางอยู่บน นี่ฮะกันตก กันตกตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นของ Forza 300นะเพื่อนนะกันตกเป็น Forza 300 โอเค เวลาเราใส่นะครับ ก็เอาตัวแง่งตัวนี้ วางไปที่ตัวถาดนี้ก่อน ชึบ โอเค นะครับ ตรวจสอบให้ดีแล้วก็กดลง ชึบนี่ล็อกเรียบร้อย อย่างที่บอกนะครับว่าฝาอยู่ตรงไหนนี้นะไม่ต้อง move อย่างที่เราบอกครับว่าตัวกล่องตัวนี้นะครับฝาครอบชิ้นเนี่ยเขาเป็นอลูมิเนียม ไม่แนะนำให้กดบริเวณนี้นะครับ เพราะวัสดุเขาเป็นอลูมิเนียม ให้กดที่ตัวกล่อง ปึ๊บ แล้วก็ล็อก GIVI ไม่อนุญาตให้ดึงกุญแจออก ถ้าไม่ล็อกกล่องนะเพื่อนนะ ถ้าไม่ล็อกกล่องนะครับ ต้องล็อกกล่องปึ๊บ จึงจะดึงกุญแจออกได้ นะครับ โอเค rack ท้ายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราดูไฟ เดี๋ยวเราดูไฟกันทีเดียวเลยนะครับผม รายการต่อมา ตอนนี้เข้ามาใกล้นิดนึงเพียงฟ้าโอเคนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้เราเรียกว่าบาร์หลังชิวนะครับ บาร์หลังชิวตัวนี้เป็นงานของ PANTHER นะครับ เป็นบาร์หลังชิว Heavy Duty นะครับ วางตำแหน่งนี้ถือว่าเหมาะมาก ถ้าต้องการดูแผนที่นะครับ เมื่อมีบาร์หลังชิลแล้วเราก็วางในส่วนของตัวยึดโทรศัพท์ ชุดยึดโทรศัพท์ลูกค้าเลือกใช้เป็นของ Peak Design ถือว่าท็อปสุดตารางนะครับ ใครอยากดูรีวิวเจาะลึกว่า Peak Design ตัวนี้มันเท่ยังไง ล็อกยังไง แน่นหนาขนาดไหน แจ้งเข้ามาได้ เดี๋ยวเราส่งลิงก์ส่งคลิปให้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ วางตำแหน่งนี้ โอเค เลื่อนลงมานิดนึงก็คือจะเป็นชุด สวิตช์ไฟตัวนี้เป็น wireless switch นะครับของตัว Road Glide KD70 นะครับเราวางไว้ให้ตำแหน่งที่นิ้วโป้งสามารถที่จะเปิดไฟปิดไฟได้ง่าย เวลาขับขี่ก็สามารถที่จะเรียกว่าเปิดปิดไฟได้เลย นี่ครับใช้นิ้วโป้งเปิดปิดได้เลย เดี๋ยวเราดูแสงกันนิดนึงเราอยู่นี้ก่อนนะ มองไปที่นู้นครับ โอเคสตาร์ทเครื่องนะ เปิดไฟ ชึบ นี่เห็นแสงไหมครับโอเคนะครับกดอีกทีหนึ่งปุ๊บเราจะได้แสงขาวสูงขาวสูงครับกดอีกทีหนึ่งขาวเหลืองนี่ครับแล้วก็กดค้าง เราจะได้แสงเหลืองประมาณนี้นี่ครับแล้วตัว Road Glide เนี่ยเขามี step กระพริบดูที่นี่ครับ ดูที่นี่มี step กระพริบกด step กระพริบครับปุ๊บ เราก็จะได้แสงที่กระพริบนั่นเองนี่นะฮะ สามารถที่จะกระพริบไฟได้แบบนี้เลย โอเค แล้วก็ปิดไฟกดค้างนะครับอ่ะดูแสงไฟเบรกที่ตัวกล่องนะครับ ไฟเบรกที่ตัวกล่องนะ ปึ๊บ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 นี่ เท่ๆเลยทีเดียวหลายคนคงมีคำถามครับว่าเจ้า Road Glide KD70 เนี่ยนะครับสปอตไลท์มาดูด้านนี้ ชุดสปอตไลท์ KD70 ของ Road Glide เนี่ยเวลาที่ใช้งานจริงนะครับในถนนที่เป็นถนนมืดๆนะครับว่าเวลาใช้งานจริงแล้วเนี่ยแสงเขาจะอยู่ออกมาประมาณไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับไปครับ โอเคอ่ะเราเห็นแสงกันแล้วนะครับว่าแสงจริงๆใช้งานจริงเนี่ยแสงของ Road Glide KD70 เขาเป็นยังไงขนาดไหนนะครับผมโอเคครบถือว่าครบแล้วก็จบเลยทีเดียวเหมาะกับการใช้งานเดินทางท่องเที่ยวนะครับ สนนราคาเซตนี้ทั้งเซตสำหรับอุปกรณ์ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ตัวกล่องท้ายนะครับเบาะพิงถาดล็อก plate adapter rack ท้ายกันตกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงชุดไฟสปอตไลท์ KD70 ของ Road Guide เดี๋ยวผมจะใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อสามารถเข้าไปดูที่คลิปนี้แล้วก็ดูรายละเอียดรายการแต่ละรายการได้เลยนะครับ เราจะทำราคารวมเป็นเซตไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวมีภาค 2 ต่อแน่นอนนะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม แล้วก็ขอบคุณตากล้อง <laughs> ตากล้อง VIP ด้วยของฟ้านะครับ มีอะไรเดี๋ยวเราเพิ่มเติมเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งวันนี้ต้องขอไปก่อนครับ สวัสดีครับ